ก็คือลิฟต์อวกาศครับ ลิฟต์อวกาศเนี่ยนะฮะผลิตจากเทคโนโลยี nanotube ซึ่งเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบาและมีความแข็งแรงพอๆกับเพชรเลยทีเดียวครับ สร้างขึ้นเพื่อขนย้ายวัตถุขึ้นสู่อวกาศได้ในราคาถูกกว่าการยิงจรวดขึ้นไปฮะซึ่งลิฟต์อวกาศนี้เป็นโครงการที่นักวิทยาศาสตร์คาดว่าจะสำเร็จในอีกหลายสิบปีข้างหน้าครับ มาต่อด้วยอันดับที่ 4 นะครับนั่นก็คืออุโมงค์นิรภัยเมล็ดพันธุ์พืชโลกสวาบาซึ่งอุโมงค์นี้นะครับก่อตั้งมาจากกองทุนพันธุ์พืชโลกครับตั้งอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ห่างจากขั้วโลกเหนือประมาณ 965 กิโลเมตรนะครับในสภาพอากาศที่หนาวเย็นต่ำกว่าจุดเยือกแข็งครับโดยจะนำเมล็ดพันธุ์พืชบรรจุใส่ซองและเก็บเอาไว้ในกล่องดำครับและจะนำออกมาใช้ก็ต่อเมื่อเมล็ดพันธุ์นี้เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ทีนี้ก็จะทำให้เมล็ดพันธุ์พืชนี้ยากที่จะสูญพันธุ์แล้วล่ะครับ และสำหรับโครงการสุดท้ายในอันดับที่ 5 ก็คือโครงการ International Thermonuclear Experimental Reactor หรือว่า ITER นั่นเองครับ ITER นะฮะเป็นโครงการที่เกิดจากความร่วมมือของหลายประเทศครับซึ่งตั้งอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะฮะซึ่งในการผลิตพลังงานของโครงการใหม่นี้นะครับสามารถให้พลังงานสูงกว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันอีกต่างหากครับและมีผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมน้อยกว่ามากนะฮะซึ่งถ้าโครงการนี้เสร็จสมบูรณ์นะครับความต้องการที่จะใช้น้ำมันก็จะลดลงครับพลังงานที่เราใช้ก็จะมีราคาถูกลงอีกต่างหาก
เอาละครับเดี๋ยวจะให้พี่ซันนี่ลองนอนนะฮะ สบายไหมครับ
ไม่เลยฮะ
วันมีอะไรฝากบอกคุณแม่ไหม
อันนี้ โอ้ย อันนี้ โอ้ย
ตะปูทุกตัวเนี่ยนะฮะจะรับน้ำหนักเท่ากันหมดทำให้พี่ซันนี่ไม่รู้สึกเจ็บ
โอ้ย
ผมได้ยินมาว่านอกจากที่จะมีดวงอาทิตย์ที่โลกเรารับแสงแดดอยู่แล้วยังมีดวงอาทิตย์ดวงอื่นๆอีก
ครับ ถ้าเราเรียนรู้ทางดาราศาสตร์เนี่ยเราก็จะรู้ว่าดวงอาทิตย์ คือดาวฤกษ์ดวงหนึ่งเจ้าดาวทั้งหลายที่เราเห็นบนฟ้าประมาณ200,000 ล้านดวงมันคือดวงอาทิตย์ทั้งนั้นเลย
อ๋ออย่างนี้แสดงว่าถ้าเกิดมีดวงอาทิตย์หลายดวงอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็อาจจะมีระบบสุริยะจักรวาลอีกหลายระบบก็อาจ
อื่น
ครับผม
จะเป็นไปได้ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆอีก
ใช่มนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างนี้
ครับ
มนุษย์ต่างดาวอย่างนี้บนจักรวาล
ครับ เราต้องพูดถึงความเป็นไปได้ตอนนี้เราดูว่า ดวงอาทิตย์ของเรานะ มีโลกนะ
ครับ
มีสิ่งมีชีวิตนะอันนี้คือความจริงปฏิเสธไม่
ครับ
ครับผม
ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นพอเรามองไปเราก็มองดาวอื่นบนฟ้าปรากฏมันก็คือดวงอาทิตย์ทั้งนั้นเลยในเมื่อมันมีดาวตั้งเยอะอย่างนี้ทำไมจะต้องโลกเรามันจะต้องอะไรพิเศษมากกว่าเพื่อน
ครับ
มันก็น่าจะมีดาวที่แบบโลก
ครับ
นะในเมื่อมีดาวที่อาจจะมีสภาพเหมือนโลกแล้วมันก็อาจจะก่อกำเนิดเกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมา
ที่ได้ยินมาว่าในอนาคตอาจจะมีอุกกาบาตพุ่งชนโลกขนาดมหึมาเหมือนสมัยในยุคของไดโนเสาร์อย่างเงี้ยฮะ จะเป็นไปได้หรือเปล่าครับ
ครับถ้าในช่วง ในช่วง 5 ปี 10 ปี 20 ปีนี่ ข้อมูลทางดาราศาสตร์ไม่มี ยังไม่มีนะแต่มันไม่แน่มันอาจจะมีไอ้ดาวเล็กๆกิโลเมตร2กิโลเมตรเนี่ยมันหลงหูหลงตาเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะจับไม่ได้มันอาจจะ จับพลัดจับผลูเข้ามามีโอกาสเป็นไปได้ นะแต่ว่ามันคงไม่รุนแรง
ถึงขนาดนั้น
มากมายนะแต่ว่าไอ้ก้อนใหญ่ๆที่มาชนแรงๆแบบไดโนเสาร์นี่ผมว่าในช่วงอายุเรานี่อาจจะสบายใจได้
ได้ครับ นอกจากนั้นนะฮะในศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาเขายังมีกิจกรรมอะไรให้อีกฮะ
เขามาโชว์เหมือนการทดลองอะไรเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยแบบรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้
นี่เขากำลังจะมีโชว์พอดี
ครับผม
เขาให้พักกินน้ำก่อนน้องๆทานน้ำแล้วเดี๋ยวจะเริ่มโชว์แล้วนะฮะ
สองสาม หยุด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  ล่วงไปแล้ว ถามก่อนไนโตรเจนเหลวเนี่ยร้อนหรือเย็น ใครคิดว่าร้อนบ้างยกมือ ใครคิดว่าเย็นบ้างยกมือ
วลีที่น่าสนใจที่สุดในวงการวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ฉันพบแล้ว แต่เป็นอันนี้น่าสนุกดีนะดร.ไอแซค อาซิมอฟ
วันนี้มาที่นี่เพราะอยากมาดูครับ
มาเข้าค่ายวิทยาศาสตร์ค่ะ
เจอในหนังสือเที่ยวพิพิธภัณฑ์ เปิดดูเราก็อยากมา
ก็อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ครับ
มาดูดาวค่ะ
จะมาหาข้อมูลเกี่ยวกับอวกาศ
จะ มาหาความรู้ครับ
ไปมานานแล้วครับท้องฟ้าจำลอง
ชอบมากที่สุดก็คงจะเป็นดวงดาวจำลองอะค่ะ
ตั้งใจมาดู ทุกอย่างครับทุกอย่างที่เขามีให้เปิด
ที่สำคัญถ้าเราเข้าใจทางวิทยาศาสตร์มันทำให้เราเข้าใจสิ่งรอบๆตัวเรา ถ้าเกิดเราตั้งคำถามขึ้นมานั่นคือวิทยาศาสตร์แล้ว
ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากนะฮะที่วันนี้ให้ความรู้เกี่ยวเรื่องดวงดาวครับผมเชื่อเลยครับว่าชื่อของอาจารย์นี่นะฮะมีผลต่อการบรรยายมากๆกระจ่างสมชื่อเลยครับวันนี้ฮะขอบคุณอาจารย์กระจ่างมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
มาเที่ยวครั้งแรกสำหรับท้องฟ้าจำลอง
<laughs> ตื่นตาตื่นใจฮะ ผมอาจจะเป็นคนแรกในยุคในรุ่นผมก็ได้ที่ไม่เคยมานะ ผมรู้สึกแต่ก็ดีนะได้มาเห็นท้องฟ้าจำลองครั้งแรกในชีวิต
ผมเชื่อว่าสถานที่นี้เนี่ยนะครับพอมาแล้วคุณจะรู้สึกถึงบรรยากาศที่เหมือนกับเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะฮะเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนเคยต้องมาที่นี่แหละครับแต่สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่มีเรื่องราวดีๆไอเดียเด็ดๆเนี่ยแหละครับสามารถเขียนเข้ามาบอกเราได้ฮะที่บริษัทเดโพเอ็ดจำกัดเลขที่3เอกมัยซอย10แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพ10110ครับผม
ครับอีเมลก็ยังไม่เปลี่ยนฮะจะเป็น adaytv@thaipbs.or.th อยู่นะครับ
ใช่ครับผมถ้าไอเดียของใครดีเนี่ยนะฮะแล้วถูกใจของคณะกรรมการที่คัดเลือกว่าเรื่องของคุณน่าสนใจคุณได้หนังสือดีๆนะฮะจากเครือของอาบุ๊กไปนั่งอ่านที่บ้านเพื่อเพิ่มเติมไอเดียให้คุณเขียนกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่ง
ไม่อยากอ่านเอาหนุนนอนก็ได้
ไม่ดีฮะเอาไปอ่านดีกว่าฮะหนังสือเจอกันได้ฮะเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นใหม่นะฮะกับหนึ่งวันเดียวกันเรื่องใหม่ในสัปดาห์หน้าทุกอาทิตย์ 4 ทุ่ม 5 นาทีทาง
ทีวีไทยแห่งนี้ครับ
สวัสดีครับ
มีสะกิดด้วยนะ มีแบบ
ทำยังไงให้คนพิการกลับไปอยู่กับคนปกติได้ ถ้าคิดแล้วทำเลยมันเป็นไปได้หมด
เล็ก
เล่นเปียโนเพราะมากเลย